ถึงเวลา 24 นาฬิกา
ไป ผลไปให้ญาติเรา
ตอนนี้เราอยู่กันที่
สังฆทานอุทิศ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วโยมอธิษฐานให้ดี
ถวายวัด พวงมาลัย
หลวงพ่อขอเลทเยอะวันนี้วันสุดท้ายว่างั้น
วัดเชิงเขา
มีก่อนการสร้าง
วัดเชิงเขาสระบุรีนะครับ
ตกคืนสุดท้ายมาเอาเลท
เป็น
โยมมันเหมาไม่รู้กี่ใบ
วันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายของ
ชุดไหนได้สังฆทานพร้อมได้เหรียญหลวงพ่อ
งานประจำปีนะครับแต่ปกติเขาจะเปิดกัน
ไม่ได้ไม่ต้องเลิก
100 บาท
ทุกวันนะครับ
ชุดเล็กกันแล้ว
ลุ้นรับทรัพย์หอนเลท
วันนี้วันสุดท้ายนะครับ
ลงยาสีแดง ถือว่า
ตอนนี้
เราไม่ได้คิดอะไร
วัดก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อยู่อาพร
อย่างมากอย่างน้อยนะโย
ใครที่ เคยมาแล้วยังไม่เสร็จตอนนี้เสร็จเรียบร้อย
มก็ได้ร่วมทำบุญซื้อที่ดินกับทางวัด
จ้า
ของขวัญรางวัลที่เราได้หมายถึงว่าคณะกรรมการมอบให้
สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ
แทนคำขอบคุณขอบใจจากคณะกรรมการ
เป็น
เชิญจ้าโยมเชิญจ้า
รอบแรก
เนี่ย100 บาท
มาลุ้นรอบสองกันเลย นับกันได้
รับเหรียญแล้วเอาหย่อนตู้นะไว้ต้องหย่อนตังให้หลวงตา นี่หย่อน
หลวงพ่อว่างั้น
เดี๋ยวจะพาไป
หย่
สักการะหลวงพ่อรวยด้านบนกันนะครับ
อนตู้นี้ ใส่เหรียญนะ
ฐานเรื่องยศเลื่อนตำแหน่งกันนะ
จ้า
เราจะไป
มาเป็นฐานกันละจ้า
วิหาร หลวงพ่อรวยนะครับ
เดี๋ยว เอาถ่ายรูปนะเอาแบงค์ทับแบงค์ ไปทำบุญที่ดินมาแล้ว ได้แกะดูหรือยังได้แกะดูหรือยัง
อันนี้เป็นวิหารหลวงพ่อรวย
ได้อะไรบ้าง โอ้ นะเดี๋ยวไปเลี่ยมทองเลย
ใช้ กรวยดอกดาวเรืองและไก่คู่
เอาเลยนี่มันติดสายใหม่ก็ได้ ติดสายใหม่ก็ได้ครับ เอาสายใหม่ออกให้ติดเป็นประธานสายไปเลยคุณโยม ยังไม่ เห็น